สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายลาฟ้าอัครเทวา ชื่อเล่นและชื่อนามคือฐานทัพครับ
ครับ ชกมวยใช้ฐานทัพ
ใช่ครับ
วออุรชา
ครับ
อ่า วันนี้ก็จะชกเป็นคู่สำคัญอีกหนึ่งครั้งในศึกอภิชาติมวยไทยที่รังสิตน้องชายการฟิตซ้อมเนี่ย
ใช่
เราซ้อมมาที่ค่ายวออุรชากี่วันนะครับ
ก็ประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆแล้วครับ
หนึ่งเดือนกว่าๆ
ครับ
พี่ฟิวดูแลเป็นไง
ครับ คุมเข้มเลยครับ
คุมเข้มเลยนะ
ครับ
ผลงานล่าสุดนี่เราก็ชกออกเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าที่รังสิต
ครับ
วันนั้นชนะใครครับ
ชนะลิงลมครับ
อ๋อวันนั้นเราขึ้นไปเนี่ยเป็นรองนะรู้ป่ะ
อืม ครับ
แล้วเราชนะตอนตอนตอนยกไหนที่เราคิดว่าเราชนะละครบยกมั่นใจไหมว่าชนะ
ครับ ผมคิดว่ายกสี่ยกห้าครับ
อ๋อ เราได้ลูกขยันใช่ไหม
ครับ
น้ำหนักตัววันนั้นกับวันนี้พิกัดเดียวกันไหมที่ต่อยอะครับ
ไม่นะครับ วันนี้น้ำหนักน้อยกว่าสามสิบครับ
อ๋อ วันนี้วันนี้ต่อยสามสิบกิโล วันนี้ต่อยเท่าไหร่
วันนี้ผมน้ำหนักยี่สิบเก้าครับ
อ๋อ วันนี้ยี่สิบเก้า
ครับ
วันนี้มาพอดีไหมน้ำหนัก
ก็ไม่ค่อยพอดีครับเป็นครับ
ขาด
เป็นน้ำหนักเป็นรองเขาครับ
อ๋อ ช่างทีเดียวผ่านเลย
ครับ
สบายสบายนะ แล้ววันนี้เราเจอใครอะครับ
เจอกับระพีพัฒน์อึ่งอุบลครับ
แล้ว เคยเจอไหม
ไม่นะครับ
ไม่เคยเจอแต่เขารูปร่างเป็นไงสูงกว่าเรานะ
ครับ ใช่ครับ
เขาเป็นมวยประเภทไหนพอจะทราบอะครับ หรือก็ไม่รู้เลย
ครับ เดาๆดูแล้วน่าจะเข่าครับ
อ๋อเพราะรูปร่างสูงอะนะ
ครับ
ส่วนเรานี่มวยอะไรครับ
มวยเดินครับ
มวยเดินบู๊ต่อยหมัดเตะขาอย่างเดียว ล่าสุดเห็นว่าชกจนดูเดือดโปรโมเตอร์ต้องมีค่าขนมทุนการศึกษาให้เลยนี่
ครับ
ใช่ไหมโอ้มันมากเลย เอออ่าน้องฐานทัพปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุเก้าปีครับ
เก้าขวบเองเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
เรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนมูมานานิธิวัดปากบ่อ
อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่กรุงเทพครับ
อ๋อ อยู่กรุงเทพนี่แหละ
ครับ
นะครับ น้องฐานทัพนี่เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดเลยปะ
ใช่ครับ
คุณพ่อคุณแม่กรุงเทพเลย
ครับ
อ่ะพูดอะไรกับ FC ของเราหน่อยผ่านเพจมวยเด็ด789 ครับ
ขอบคุณมาก ๆ นะครับสำหรับทุกกำลังใจ ขอบคุณจริง ๆ ครับ ขอบคุณครับ
อ่า วันนี้เชียร์น้องฐานทัพด้วยนะ
ครับ
โอเค เพจมวยเด็ด789 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
บาย
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเลยไปต้นทอง
ชื่ออะไรนะครับ ชื่อชกมวย
ชื่อ ชื่อระพีพัฒน์สิงห์นครแว่นครับ
อ่า วันนี้ชกกับ
ฐานทัพครับ
โอ้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เอกเลยนะ
ครับ
ฐานทัพนี่เขาโด่งดังมากเลย เขาไปออกรายการเกมชงเกมโชว์ได้ดูป่ะ
ครับ ดูครับ
เออ แล้วเราตกใจไหมเนี่ย พอเจอฐานทัพ
ไม่ครับ
ไม่ตกใจ ในอดีตเคยเจอไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ไม่เคยชกกันเลย
นะครับ
แล้วผลงานของเราเนี่ย เราเป็นไงบ้างในช่วงระยะหลัง
เคยชกกับเพชรมังกรชนะคะแนนครับ
นี่คือผลงานล่าสุดใช่ไหมชกไว้ที่ไหนครับ
ครับ ชกอยู่ที่ อุบลครับ
อุบล
ครับ
แล้ววันนี้มาชั่งน้ำหนักผ่านยัง
ผ่านครับ
ผ่านแล้ววันนี้ต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
หกสิบหกปอนด์ครับ
หกสิบหกปอนด์มันกี่กิโลอะรู้ไหม
สามสิบสามสิบกิโลครับ
อ๋อประมาณสามสิบกิโลเนาะ
ครับ
เราผ่านพิกัดสบายๆ
ครับ
เราชนะมากี่ไฟต์แล้วในช่วงระยะหลัง
เจ็ดไฟต์ครับ
เจ็ดไฟต์ไม่แพ้เลยเหรอ
ครับ
โอ้ยสดมากนะเนี่ย
ครับ
ไม่ธรรมดา แล้วชนะส่วนใหญ่ชนะคู่ชกที่ที่ไหน จังหวัดไหน
จังหวัด พวกศรีสะเกษนี่แหละครับ
อ๋อ เราตระเวนชกแถบภาคอีสาน
ครับ
แทบจะหาตัวสู้ไม่ได้เหมือนกันเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมแล้ววันนี้เจอฐานทัพเขาเป็นมวยบู๊นะ
ครับ ครับ
เดินเตะขาต่อยหมัดเราเป็นมวยอะไรครับ
ฝีมือครับ
เราฝีมือถนัดขวาซ้าย
ซ้ายครับ
ซ้ายเราเป็นมวยแบบแข้งเป็นหลักเลยใช่ไหม
ครับ
ถ้าสมมุติเขาเดินเข้ามาเหวี่ยงหมัดต่อยหน้าต่อยท้องเราเราทำไงดีเราสู้วิธีไหน
ก็ สู้กันดีๆ แล้วก็เตะสวนครับ
อ๋อ คือเก็บอาวุธก่อนแล้วก็เตะ
ครับ ครับ
เตะสวนไปเลย
ครับ
การที่ซ้อมน้องชายซ้อมอยู่ค่ายมวยค่ายไหนครับ
ค่ายอึ่งอุบลครับ
อยู่อยู่ที่ไหนอะอยู่ที่
อยู่ที่อุบลครับ
อ๋อ ค่ายพี่อึ่งเลย
ครับ
ใช้สีเสื้อพี่อึ่งอุบลใช่ไหมนึกว่ามาซ้อมไปยินดีไม่ใช่นะ
ครับ ไม่ครับ
ซ้อมอยู่อุบล
ครับ
เป็นไงอุบลช่วงนี้ฝนฟ้าตกไหม
ไม่ค่อยตกครับ
ไม่ตกแต่กรุงเทพตกนะช่วงเนี้ย เรามีอะไรอยากจะฝากบอกน้องฐานทัพไหมอะ
บอกว่าสู้ๆเต็มที่ครับ
เออ อย่าถอนนะ เพราะเรามาไกล
ครับ ครับ
เออ ถ้าถอนเป็นเรื่องเลย น้องชายอายุเท่าไหร่ปีนี้
น้องชายไม่มีครับ
น้องน้องอ่ะ พี่พี่เรียกน้องว่าน้องอ่ะน้องอายุเท่าไหร่
ที่ สิบสิบสิบเอ็ดครับ
สิบ สิบเอ็ดขวบ
ครับ
อืม จากจังหวัดอุบลปะ
ครับ
พ่อแม่เป็นคนอุบลเลยเนาะ
ครับ
คุณพ่อชื่ออะไรเนี่ย
พ่อชื่อ พ่อแปะครับ
พ่อแป๊ะแล้วคุณแม่ครับ
ครับ แม่มนครับ
แม่มนอ่ะ พูดอะไรกับ พ่อแป๊ะแม่มนหน่อยเชียร์เชียร์ไหมวันนี้มาเชียร์ไหม
ครับ
วันนี้มาเชียร์หรือหรือดูทางเพจพ่อแม่
ครับ พ่อดูทางเพจแม่มาดูครับ
อ๋อแม่มาเชียร์ข้างเวที จะฝากอะไรถึงพ่อแม่ไหม
ฝากว่าช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ
อืมสู้ๆนะ
ครับ
ย้ำชื่ออีกทีหนึ่งชื่ออะไรน้องชาย
ระพีพัฒน์สิงห์นครแว่นครับ
ชื่อ อ๋อชื่อชกมวยนะ
ครับ
ชื่อระพีพัฒน์อึ่งอุบลนี่
ครับอุบลก็ได้สิงห์นครแว่นก็ได้ครับ
โอเค โอเค อ๋อ ได้เหมือนกัน โอเค ขอบคุณครับ